Facebook ไลน์ ไอ จี ช่วยในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้มนจะมาลงทีละหน้าที่ของแต่ละ social media เลยเนาะ เพราะต้องบอกเลยว่าแต่ละ social media มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มาเราไปฟังกันเลย มาเริ่มกันที่อันแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ Facebook ที่รักของมนนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า Facebook ทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะ โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย คือมนเนี่ยใช้ Facebook ในการเป็นเหมือนหน้าร้านนะทุกคน เออ คือ Facebook เนี่ยเปรียบเสมือนหน้าร้านของเราเลย ซึ่งเวลาเรามีหน้าร้านเราต้องลงทุนไหมคะ เราต้องจัดให้สวยงามไหมคะ ต้องนะคะ แล้วทุกคนทำไหมคะ <laughs> นะคะ ถ้าใครที่ลืมดูแลหน้าร้านของตัวเองเนาะ กลับไปจัดระเบียบหน้าร้านดูแลให้มันแบบดูดี ให้มันแบบดึงดูดลูกค้าเข้ามาเนาะ เพราะว่าเราอะใช้ Facebook เป็นหน้าร้าน แล้วก็อย่าลืมเปิดร้านทุกวันด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยโพสต์วันเว้นวัน โพสต์บ้างไม่โพสต์บ้าง การที่เราไม่โพสต์เนี่ยนั่นเหมือนกับการที่เราปิดร้านนะคะ จริงๆ เออ การที่เราไม่โพสต์เนี่ยเหมือนการปิดร้านเลย ดังนั้นกรุณาเปิดร้านให้มันทุกวันนะคะ โอเค อันนี้หน้าที่ที่หนึ่งของ Facebook ส่วนที่สองที่มนใช้เนาะของ Facebook ก็คือใช้ในการสร้างฐานลูกค้า ซึ่งต้องบอกว่าแบบโคตรดีมาก เพราะว่า Facebook ยิงแอดโฆษณาได้ ซึ่งอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว อันที่สาม หน้าที่ของ Facebook ที่มนใช้นะคะ ก็คือมนใช้ Facebook สำหรับการปิดการขาย เพราะว่าต้องบอกว่า Facebook เนี่ย ทำออกมาค่อนข้างดีมาก จะบอกว่า Inbox Facebook คือดีมาก แล้วคุณรู้ไหมว่า Facebook มันสามารถตัดบัตรเครดิตได้ ซึ่งมันทำได้ประมาณแบบสองปีแล้ว แต่คนใช้ฟีเจอร์นี้น้อยมาก มนจะบอกว่าแค่คุณตัดบัตรเครดิตได้เนี่ย คุณสามารถเพิ่มยอดขายได้เยอะขึ้นเลยนะ เพราะว่าหลายคนเลือกที่จะช้อปปิ้งโดยการตัดบัตรคุณนึกออกปะ ดังนั้นอย่าไปลืมใช้ฟีเจอร์ของเขาให้ครบ ถึงแม้ว่ามันจะมีชาร์จนิดหน่อยก็ตาม แต่คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คุณจินตนาการว่าสมมุติถ้าคุณเป็นหน้าร้านแบบออฟไลน์ คุณก็จะต้องไปเช่าเครื่องที่แบบสำหรับรูดบัตรถูกปะ ซึ่งอันนั้นบางที่ก็มีค่าบริการนู่นนี่นั่น มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่อันเนี้ย Facebook ให้ใช้ฟรี แต่แค่เวลาที่เราใช้ของเขาแล้วอะค่ะ เขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมันทำไม่ได้ ถ้าคุณจะตัดบัตรได้เนี่ยก็คือคุณต้องเป็นแบรนด์ใหญ่ แล้วก็ไปดีลกับ กับธนาคารเนาะซึ่งเราไม่ต้องไงเราแค่แบบมีแฟนเพจเนี่ยเราก็สามารถรับบัตรเครดิตได้แล้วคือมันดีมากจริงๆนะทุกคนมันดีมากยิ่งขายของแพงฟีเจอร์เนี้ยยิ่งโคตรสำคัญอย่าลืมให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยเนาะเพราะว่ามันจะทำให้คุณสามารถปิดยอดขายได้เยอะขึ้นเนาะโอเคมนใช้ Facebook ในการปิดยอดขายส่วนที่สี่ที่มนใช้ Facebook เนาะมนใช้ Facebook ในการ remarketing ซึ่งมนเคยพูดไปแบบคลิปใหญ่แล้วแต่เนี้ยมนจะมาสรุปหน้าที่ของแต่ละ social media ที่มนใช้นะคะซึ่งคือ Facebook เนี่ยมันดีมากตรงที่เราสามารถ remarketing ได้แบบคือตรงกลุ่มมากอะ่ะคืออย่างเช่นอย่างของมนอย่างเงี้ยบางคนอะเข้ามาใน inbox Facebook แล้วอะแต่เขายังไม่ได้ซื้อของอะนึกออกปะหรือบางคนซื้อไปแล้วแล้วมนกำลังจะเปิดคอลเลกชันใหม่อย่างเงี้ยมนสามารถยิง ad โฆษณาค่ะไปหาคนที่แบบเป็นลูกค้าเก่าหรือเป็นคนที่อยู่ในใน inbox ของเราได้แบบตรงกลุ่มมากอะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบดีมากดีมากแบบมากๆซึ่ง social media ตรงอื่นก็ยังทำไม่ได้เนาะถ้าแบบไม่ใช่แบบแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่เราจะต้องแบบไปจ้างเขาทำอันนี้เราสามารถทำเองได้และกำหนดงบประมาณเองได้แบบใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะเรื่องของการ remarketing Facebook ทำได้นะจ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกอืม ลืมได้ยังไงเนี่ยมี Facebook เนี่ยมีอีกหนึ่งหน้าที่ใหญ่ๆที่มนต้องบอกว่าคือแบบเฮ้ย social media อื่นทำไม่ได้นั่นก็คือมนใช้ Facebook ในการสร้างแบรนด์เลยก็คือใช้ Facebook เนี่ยค่ะเป็นตัวสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าคือมันแปลกมากเลยนะทุกคนสังเกตไหมว่า social media แต่ละตัวค่ะบางอย่าง YouTube คนก็จะเน้นไปเรื่องของการแบบดูคลิปโพสต์ก็จะไม่ค่อยไม่คนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่คนก็จะไปโฟกัสเรื่องของการดูคลิปส่วนอย่างของ ไลน์ อย่างเงี้ยคนก็จะไปสนใจเกี่ยวกับการแชทก็จะไม่ค่อยแบบมาดูโพสต์ดูวิดีโออะไรแบบนี้ถูกไหมคะแต่สิ่งที่แปลกคือ Facebook เนี่ยเป็นแพลตต้องบอกว่าเป็น social media ที่คนเล่นแบบหลากหลายมากคนนิยมดูคลิปคนนิยมอ่านโพสต์คนนิยมดูรูปคนนิยมแชร์คือมันแบบมันคือ social media ที่คนแบบ ให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมกับมันแบบแทบจะทุกฟีเจอร์ที่มันมีออกมาเลยทีเดียวดังนั้น Facebook เนี่ยต้องบอกว่าเป็น social media ที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบรนด์เพราะคุณสามารถทำคอนเทนต์ออกมาให้มันแบบหลากหลายจะเป็นรูปภาพก็ได้เป็นวิดีโอก็ได้เป็น story ก็ได้คือหลากหลายมากอันนี้คือแบบโคตรได้เปรียบแล้วทุกคนจะสังเกตว่าทำไมคุณมนแบบรัก Facebook มากด้วยความที่แบบมันมีหลายอย่างให้เราใช้ไงมนก็เลยจะรักมันมากแบบมากๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น social media ตัวที่หนึ่งอันนี้คือหน้าที่ทั้งหมดของ Facebook ที่มนใช้ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปที่ตัวที่สองกันเลย ก่อนที่เราจะไปถึงตัวที่สองนะ มนอยากจะมาย้ำอีกรอบนึงว่าเฮ้ยแล้วทำไมวันนี้คุณมนจะต้องมาพูดแบบหน้าที่แบบภาพรวมของมัน คือสิ่งที่มนอยากจะบอกก็คือวันนี้ social media หนึ่งแพลตฟอร์มอ่ะคือมันสามารถทำอะไรได้แบบเยอะมากแล้วก็หลากหลายมาก แต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องโฟกัสก็คือคุณโฟกัสแค่แบบบางฟีเจอร์ของมันก็พอ เอาเฉพาะแบบฟีเจอร์ที่มันจะทำให้คุณแบบเกิดเม็ดเงินจริงๆอ่ะคุณโฟกัสแค่นั้นพอ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำแบบเป็นทุกอย่างเก่งทุกฟีเจอร์ของ social media นั้นๆ แต่มนแค่อยากจะมาย้ำกับคุณอีกทีนึงว่าเฮ้ยโฟกัสสิโฟกัสเฉพาะจุดที่มันทำให้แบบคุณเกิดเงินจริงๆ เกิดเม็ดเงิน เกิดการจดจำแบรนด์ของคุณจริงๆเท่านั้น มันก็จะทำให้คุณแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องเปลืองสมองเยอะมาก เพราะว่าถ้าวันนี้คุณลองดูถ้าคุณต้องไปเรียนรู้ทุกฟีเจอร์ของมันอะคือสมองอันน้อยนิดของเรามันก็จะแบบจำไม่หมดถูกปะดังนั้นเราจำเราเรียนรู้เฉพาะส่วนที่จำเป็นก็พอไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ทุกอย่างรู้ทั้งหมดโอเคไหมอืมประมาณนี้ แล้วก็มาถึง social media ตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือ ไอ จี ซึ่ง ไอ จี เนี่ยมันก็เป็นของ Facebook แหละ เพราะว่า Facebook เพิ่งซื้อมาทีหลังนะ อืมหน้าที่ของ ไอ จี ที่ใช้ในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าที่มนใช้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเหมือน Facebook เลย คือมนใช้ ไอ จี สำหรับการเป็นแบบทำเป็นหน้าร้านทำเป็นโชว์รูมเลยอะค่ะ อืมเราใช้ ไอ จี อะทำเป็นหน้าร้าน ส่วนที่สองหน้าที่ที่สองก็คือมนใช้ ไอ จี ในการสร้างแบรนด์ ซึ่งต้องบอกว่ามันอาจจะเขาเรียกว่ายังไงดีอะคือ ไอ จี เนี่ยยังใช้สื่อสารกับลูกค้าได้ไม่เยอะเท่ากับ คือใช้ในการสร้างแบรนด์ได้ไม่เยอะเท่ากับอของ Facebook เนาะ เพราะว่าเอาจริงๆ ไอ จี เนี่ย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คนจะชอบดูแค่รูปเลยนะ แต่ตอนเนี้ยช่วงหลังๆอ่ะ คือมันเริ่มพัฒนามาแล้ว คนเริ่มแบบ เริ่มดูแบบเริ่มดูเป็นคลิปมากขึ้น แต่คน คือต้องบอกว่าพฤติกรรมของคนใน ไอ จี กับของคนใน Facebook ว่าคนใน Facebook ดูคลิปสั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณมาดูพฤติกรรมของคนใน ไอ จี อ่ะ ก็จะดูคลิปที่สั้นกว่า ดังนั้นเวลาที่คุณอยากจะสื่อสารอะไรกับลูกค้าผ่านคลิปอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมาคิดแล้วว่า เฮ้ย คุณจะต้องทำให้มันถูกจริตกับคนใน กับพฤติกรรมของคนใน social media ชนิดนั้นๆด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบ คือมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะต้องแบบทำทุกอันเหมือนกันทั้งหมดอะบางทีมันอาจจะไม่ได้ด้วยความที่พฤติกรรมของลูกค้ามันไม่เหมือนกัน แต่บางส่วนมันก็อาจจะใช้ด้วยกันได้ แต่บางส่วนมันใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็จะมีเงื่อนไขข้อจำกัดหลายๆอย่าง อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อย่างใน Facebook อย่างเงี้ยค่ะ เราจะอัพคลิปเนี่ยกี่นาทีก็ได้ ยาวแบบ ยาวแบบยาวไปเลยอะ ชั่วเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็ได้ แต่อย่างของใน ไอ จี อะค่ะ คุณอัพคลิปได้ยาวที่สุดอะคือ สิบห้า นาที ดังนั้นอันนี้มันก็จะเป็นแบบเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่เราจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับ social media นั้นนั้นๆที่เราใช้เนาะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการใช้ใช้ ไอ จี ในเรื่องของการสร้างแบรนด์เนาะ มนก็จะใช้สื่อสารส่วนใหญ่หลักๆก็จะใช้แบบเป็นรูปภาพซับเป็นหลักเนาะ ใช้รูปภาพ แล้วก็จะมีคลิปบ้างประปราย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทิ้งไม่ได้เลยนั่นก็คือ ไอ จี Story เพราะคนก็คนค่อนข้างชอบเล่น ไอ จี Story เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้คือของ ไอ จี แล้วก็ต่อไปหน้าที่ที่สามของ ไอ จี ก็คือมนใช้ ไอ จี เป็นส่วนในการหาฐานลูกค้าใหม่ๆ เพราะอย่างที่มนบอกไปค่ะว่า ลูกค้าใน Facebook กับใน ไอ จี พฤติกรรมคนไม่เหมือนกัน คนบางคนเล่นทั้ง ไอ จี และ Facebook แต่ก็จะมีคนบางคนที่เล่นเฉพาะ ไอ จี ไม่เล่น Facebook ดังนั้นการที่มนเปิด ไอ จี เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางค่ะ มันก็เป็นเหมือนการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น มนก็จะใช้ ไอ จี เพิ่มเป็นส่วนในการแบบหาฐานลูกค้าใหม่ๆเนาะในการขยายฐาน แล้วก็ต่อมา ไอ จี เนี่ยต้องบอกว่า มันยังใช้ remarketing ไม่ได้เนาะ คือวันนี้ คือ ไอ จี เนี่ยเรายังไม่สามารถแบบยิงไปหาคนใน direct message ของเราอะไรเงี้ย คือตรงเนี้ยยังทำไม่ได้ผ่านแอป ไอ จี โดยตรง แต่มันทำได้ผ่าน Facebook เนาะ มันทำผ่าน Facebook แล้วยิงไปหาใน ไอ จี ได้ แต่โมจะอธิบายแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่พฤติกรรมของคนใน Facebook กับใน ไอ จี มันไม่เหมือนกันถูกปะ แล้วเวลาที่เราจะยิง ad จาก Facebook ไปหาคนใน ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะใช้เขาเรียกว่าใช้ข้อมูลฐานอะจาก Facebook แต่ด้วยความที่พฤติกรรมคนมันไม่เหมือนกันอะมนก็เลยมองว่าความแม่นยำมันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยโอเค มันยังไม่ดีเหมือนกับการที่เราจะยิง ad ผ่านแบบแอปพลิเคชัน ไอ จี เลย อันนี้ก็จะค่อนข้างแบบแม่นยำกว่า ถ้ายิง ad ผ่านในแอป ไอ จี อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สามารถ remarketing ได้ แต่คิดว่าอนาคตอ่ะอาจจะทำได้นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ไอ จี drop ลงมานิดนึง คือมันทำมันทำเหมือน Facebook ไม่ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แบบมูลก็งงมากเลยนะ มูลถึงบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมคนไง คือใน ไอ จี อ่ะเป็นช่องทางที่แบบเราเอาไว้สื่อสาร เอาไว้สร้างแบรนด์กับลูกค้า เอาไว้ขายเท่านั้นอ่ะ แต่ปิดการขายยากมาก คือคนจะไม่ค่อยซื้อขายกันใน ไอ จี ส่วนใหญ่จะมาปิดการขายกันใน ไลน์ คุณนึกออกปะ เออ อันนี้คือพฤติกรรมคนที่แบบ เออ มันก็แปลกเหมือนกันนะ แต่คนใน Facebook อ่ะ ก็คือเข้า inbox แล้วก็ปิดการขายได้เลยแต่อย่างใน ไอ จี อ่ะ คือคนจะไปปิดการขายกันใน ไลน์ ดังนั้นอันนี้คุณก็ต้องรู้แล้วว่า เออ ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะปิดการขายใน ไลน์ คุณจะต้องแปะลิงก์ ไลน์ เอาไว้ นึกออกไหมคะ อันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่าแบบ เฮ้ย social media ตรงเนี้ยมันมีหน้าที่เท่านี้ แล้วส่วนที่เราจะปิดการขาย คุณก็ต้องไปปิดลากลูกค้านะ ลากลูกค้าเข้าไปใน ไลน์ ของเราประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีส่วนไหนอีกไหม เดี๋ยวขอดูโพยก่อน ขอดูโพยก่อน เยอะมากนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คือหน้าที่ของ ไอ จี ยัง drop กว่าใน Facebook ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถามว่าโอเคไหม มนก็มองว่าโอเคนะ แล้วก็ดึงคนไปปิดการขายใน ไลน์ เนาะ อืม แล้วก็ social media ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ไลน์ ของเรานั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่า ไลน์ เนี่ยดูเหมือนจะแบบ คือเอาจริงๆคนอะ คือตอนที่ ไลน์ ประกาศออกมาว่าจะขึ้นราคาแพ็กเกจนู่นนี่นั่น แล้วคนค่อนข้างแบบแอนตี้เยอะมาก เพราะอะไรรู้ปะ ด้วยความที่ คือคนอะมองว่า ไลน์ เนี่ยมันไม่สามารถหาลูกค้าได้ด้วยตัวมันเอง แล้วจะมาเก็บเงินฉันเยอะอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่ happy ที่จะจ่ายเงินนะคะ วันนี้มนจะมาบอกว่า เฮ้ย แล้ว ไลน์ เนี่ย มนใช้ ไลน์ ในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้ายังไงบ้างเนาะ โอเค มาเริ่มเลย สำหรับ ไลน์ เนี่ยค่ะ คือหน้าที่หลักที่ the best ของมันมากๆเลยนะ คือ ไลน์ เนี่ยเป็นช่องทางสำหรับการปิดการขายที่ดีมาก คือมีทั้งลูกค้าจาก Facebook และลูกค้าจากใน ไอ จี เลยชอบมาปิดการขายใน ไลน์ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือคนอะไม่ค่อยอัปเดตโปรไฟล์ใน ไลน์ เนี่ย นึกออกป่ะ เวลาที่เขามาสั่งของใน ไลน์ เขาจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นส่วนตัว จริง เขาจะมีความเป็นส่วนตัว เขาจะไม่ชอบใช้ ไอ จี กับชอบไม่ชอบใช้ Facebook ในการสั่งของ เพราะเวลาที่ไปสั่งของทางนั้นอะทางร้านจะสามารถเข้าไปส่องโปรไฟล์ได้ไง อันนี้คนมันรู้ไง เขาก็เลยแบบชอบมาปิดการขายมาแชทกันใน ไลน์ ดังนั้นคุณก็ต้องแบบดูแลตรงนี้ดีๆ ตอบ ไลน์ เร็วๆนะคะ เพราะว่าคนชอบปิดการขายกันใน ไลน์ มากๆ แล้วก็อีกหน้าที่นึงของ ไลน์ ที่มนรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันเจ๋งนะ ก็คือ ไลน์ เนี่ยเราเอาไว้สำหรับการ upsell ลูกค้าได้ดีมากก็คือเราเก็บลูกค้าประจำของเราไว้ใน ไลน์ แล้วใช่ไหมคะ เราสามารถแบบ broadcast ไปสำหรับเวลามีโปรโมชั่น มี call ใหม่อะไรเงี้ย คือถ้าคุณ broadcast ไปใน ไลน์ เนี่ย feedback ดีมาก มนเคยเปรียบเทียบนะ การ broadcast ใน ไลน์ กับการ broadcast ใน Inbox Facebook คือทั้งๆที่ฐานลูกค้ามีพอๆกัน แต่ feedback ที่กลับมานะคะ ยอดขายที่ได้กลับมาเนี่ย คือ ไลน์ ชนะไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะอืม อันนี้มันคือพฤติกรรมคนที่แบบเขาชอบไม่เหมือนกัน นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย หน้าที่ของ ไลน์ เนี่ย เอาไว้สำหรับเก็บลูกค้าเก่าเนาะ เอาไว้ปิดการขาย แล้วก็เอาไว้ upsell ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อันที่หน้าที่ต่อไปที่มนใช้ของ ไลน์ เนาะ ก็คือมนใช้ ไลน์ เป็นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นที่ที่เอาไว้สำหรับสร้าง loyalty ได้ช่องทางนึงเลยอะ loyalty คืออะไรก็คือสร้างความจงรักภักดีอะไรประมาณเนี้ย ด้วยความที่ ไลน์ มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าบัตรสะสมแต้ม อืม คือวันนี้ถ้าเราจะมานั่งทำบัตรเป็นบัตรกระดาษเหมือนเวลาที่เราไปร้านกาแฟอะไรเงี้ย คือมันยากไง แต่คือตอนนี้ ไลน์ มันมีมาให้นานแบบนานมากแล้ว แต่คนไม่ค่อยใช้กันเนาะ ซึ่งมนก็ใช้แล้วมันแบบเป็นอะไรที่ดีมาก คือขนาดมนอะแต้มมนเก็บยากมากเลยนะ คือถ้าซื้อไม่ถึงหมื่นเนี่ย คือจะได้รางวัลคือยากมาก คือต้องซื้อแบบหมื่นอัพอะถึงจะได้รางวัล เฮ้ย แต่ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาชอบเราแล้วอะแล้วซื้อแล้วได้แต้มสะสมด้วย พอเขาซื้อครบหมื่นหนึ่งเขาได้รางวัลอะเฮ้ยเขา happy เว้ย เออ มันก็เลยเป็นแบบ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เอาไว้รักษาแบบสร้าง loyalty ให้กับลูกค้าอะสร้าง loyalty ของลูกค้ากับแบรนด์เราได้ค่อนข้างดี แล้วก็คือตรงนี้มันดีมากนะ มันดีมากจริง สนับสนุนให้ทุกคนแบบทำนะ แล้วก็ส่วนของ ไลน์ เนี่ย มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอาไว้พูดคุยกับลูกค้า ลูกค้าชอบพูดคุยกันใน ไลน์ จริงๆ ลูกค้าชอบคุยใน ไลน์ มาก ดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นแบบนี้ เราก็ใช้ตรงนั้นอะให้มันตรงจุดอะนึกออกปะคะ เอาให้มันตรงจุด ซึ่งจริงๆโมจะบอกว่า ไลน์ ยังมีฟีเจอร์อีกหลายๆฟีเจอร์ที่ดีมาก แต่มนก็ลองใช้หลายฟีเจอร์ ซึ่งมันก็ไม่ work พอมันไม่ work มนก็ไม่ใช้ ก็แค่นั้นเองนึกออกไหมคะ เนี่ยหน้าที่ของ ไลน์ หลักๆเนี่ยมีประมาณเนี้ย สามสี่ อย่าง อ่ะเดี๋ยวทวนของ ไลน์ อีกรอบนึงนะ อันที่แบบเด่นมากก็คือเรื่องของการปิดการขาย อันที่สองเอาไว้สำหรับการ upsell โปรโมชั่น เซลล์ของอะไรต่างๆ อันที่สามคือเอาไว้สำหรับเรื่องของการแบบสร้าง loyalty ให้กับแบรนด์ โดยการใช้แบบบัตรสะสมแต้มหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งดีมาก ดีมากจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่แค่สามอย่างหลักๆ แต่คุณมูลจะบอกเลยว่ามันสามารถเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ของคุณได้แบบดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมี social media อื่นๆอีกหลายช่องทางนะ อ่า อย่างเช่น Shopee กับ Lazada อย่างสองช่องทางนี้มูลมองว่า คือมูลมองว่าเขาว่าเหมาะเป็นช่องทางสำหรับการขายอย่างเดียวเลย แต่ไม่เหมาะสำหรับการสร้างแบรนด์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนอยากทำทุกคนก็ไปศึกษาได้เนาะ แต่อย่างของมนอะมนยังไม่ได้ลุย Shopee กับ Lazada แบบจริงจังก็ยังไม่ได้ออกมาแชร์ แต่เดี๋ยวถ้าอนาคตมีประสบการณ์เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นยังไง ก็จะมาแชร์เพิ่มเติมให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะมนเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆคน อยากให้ทุกคนฟังนะ แล้วก็เอาไปทำตามให้ครบนะ เพราะว่ามนสรุปมาแล้วว่าหน้าที่หลักๆของแต่ละ social media มันแค่นี้เอง คุณก็ไปจับจุดเฉพาะที่แบบมันมีประโยชน์ มันจะสร้างยอดขายให้กับคุณ คุณจะได้ไม่ต้องไปแบบเสียเวลาเรียนให้มันเยอะจนเกินไปนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย